A79 OPPO A79 ใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับนี่ลูกค้ามาเปลี่ยนกระจกครอบเลนส์กล้อง กระจกครอบเลนส์กล้องมีนะ วิธีแกะฝาหลังก็ซีลกาวไว้รอบๆแค่นี้เองครับผมปึ๊บปึ๊บ ใช้ไดร์เป่าผมนะครับเป่า เป่าเป่าเป่าแล้วก็เป่าเป่าเป่ามือจะจับดู อุ่นๆแล้วก็ ลุย พลาสติกกับพลาสติกสอดใส่ไปก่อนไม่พลาสติกกับสแตนเลส ตามด้วยพลาสติกกับพลาสติกนี่จะได้ไม่มีบาด พลาสติกกับพลาสติกก็จะได้ไม่มีบาดแผล ดื้อดึงเราก็ใช้น้ำยาลอก แอลกอฮอล์ ซีลกาวแล้วบอกกันเอง ไม่เคยแกะเลยนะตัวนี้แน่นเอียดเลย แล้วก็ดึงขึ้นได้เลยฝาหลังเป็นพลาสติกนะรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวแตก ซีเกตเคล็ดลับก็ระวังตรงนี้ สอดใส่เข้าไปลึกก็จะเรียบร้อยเนี่ย